บยี่สิบ speech ก็ดีชุดว่ายน้ำก็ดี
อืม
ชุดว่ายน้ำไม่ได้เดินดีอยู่แล้ว ชุดราตรีก็ดี ก็เหลือแค่
ทำไม
final อย่างเดียว เหลือแค่ final word อย่างเดียวอแมนด้าน่ะ
อืม ทำไมเขาถึงคิดว่าอแมนดาจะมง
อืมเพราะว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างไงอย่างเช่นหนึ่งไทยแลนด์จัดเจ้าภาพไทยแลนด์ไทยแลนด์เป็นเจ้าภาพก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่เข้าใจไหมปูนอือฮึ
อืม ไม่แต่เราวัดหน้างานตามแบบเราเอาตอนตอนรอบตอนจบตอนแข่งอะนะตอนตอบคำถามรอบชิงอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
มาเทียบกับ Miss ยู เอส เอ อะ คือนางยังสู้นางนางยังสู้ความธรรมชาติกับตอบแบบอันเนี้ยยังสู้มิสวอลเลย์บอลไม่ได้เลยนะ
ฉันฉันฉันไม่โทษอแมนด้านะ
ยายมิสวอลเลย์บอล ยาย
ฉันโทษ
อินเดียนา
ฉันโทษคนเขียนคำถามอะ
โทษไปอีก
ถ้าใครเขียนคำถามนะด่าตี้ได้เลยฉันบอกว่าคำถามเป็นแบบว่า คำถามไม่ส่งนางงามเท่าไหร่เลยอะ
ไม่ส่งให้ภูมิใช่ไหม
วัดอรุณเป็นสัญลักษณ์ แข่งเป็นแลนด์มาร์ค
อืม
แล้วก็เป็น iconic ของประเทศไทย ถ้าคุณไปประกวดนางงามจักรวาล
อืม
What is your uniqueness to show the universe เหมือนวัดอรุณอะเข้าใจไหม
อืม
อะไรที่เป็นเอกอะไรที่เป็นความเป็น unique ของวัดอรุณ
ฉันฉันฉันก็ตอบไม่ได้นะฉันก็ยังงงๆอยู่
มันเป็นคำถามที่งงๆแล้วแบบฉันก็ตอบฉันก็ตอบว่า because I'm a Thai I will show the world that I am Thai There's nothing more than I can say that I am Thai I'm Thai I like to eat ผัดไทยหอยทอด What's your problem? I am Thai
เรา train คำถามดีกว่าพี่อาร์ตเรา train คำถาม
คลิปหน้าคลิปหน้า เนี่ยจะสามารถฉันฉันบอกเลยว่าอแมนด้าน่าน่าน่าจะโชว์ให้โลกได้รู้เยอะ แต่ว่า
อืม
คำถามวันนั้นน่ะมันเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมเธอ มันมันตอบได้แค่นี้จริงๆเราเอาคำถามให้ตุนสีตอบสิ
อืม
บอกว่า how you gonna show the world that you are uniqueness from South Africa because I was born as a black woman and I speak and I doing this I have เข้าใจ ไหมจะเป็นอย่างเงี้ย
has has been lack
คำเข้าใจไหม อ้าว ก็ไม่มีดราม่าที่ด็อกเตอร์ออกมาบอกว่าคำถามดีๆเขาก็เขี่ยออก
อืม อืม
คำถามไอ้ keyword เยอะแยะนั้นมันดีๆ เยอะแยะด้วยซ้ำเข้าใจไหม
I love ต้มยำกุ้ง thank you มึนๆ
ฮะ
I love ต้มยำกุ้ง
ใช่ไหม thank you three times thank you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 
โอ้ย ไม่ได้เราจะแขวะการเมืองไม่ได้ นางงามนี่
เพราะว่าปีที่แล้วไงฟ้าใสประวินสุดารูอินมี
นางงามกับการเมือง
เอ่อมีไวรัลเพราะว่าคำถามมันเลิศ
อืม
คำถามมันแรงใช่ไหม
อืม อืม
คำถามมันแรงใช่ไหม
คำถามว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้อะ
คำถามฟ้าใสใครจำได้มั่งเขาถามว่าอ่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอยู่กับลูก โดยที่ไม่ได้รักลูกเขา อ่าแล้วสามีของเขาก็จากไป ใช่ไหมงงๆถามว่าไงนะ พี่พีเคช่วยแปลให้มิเรียมได้ไหมคะ เห็นไหมมิเรียมฟังยังงงเลย
มีเรียมยังงง
เออมิเรียมเออเออ how do you think there's a woman who stay with the, the kids and uh, the, because the, they don't love her husband
อ๋อแต่ต้องอยู่
ต้องอยู่เพื่อลูกแค่นั้นเอง
ต้องอยู่เพื่อลูกเออ
ไม่คือคำถามมันก็เป็นคำตอบอยู่แล้วแค่อธิบายเล่าเรื่องแค่นั้นเองเนี่ยเห็นไหมแต่ฟ้าใสตอบเลิศไงเข้าใจไหมจบแม่เลี้ยงเดี่ยว
เออ
ไม่ต้องคิดเยอะ What do you think about แม่เลี้ยงเดี่ยวจบ เห็นไหมอย่างเงี้ยตอบได้ปัง
ผู้หญิงต้องทนอยู่กับสามีทั้งที่ไม่รักเพราะลูกคิดยังไงแล้วนางตอบว่าอะไรอ่ะ
ๆอ่า ฟ้าใสเหรอ
เออ
ฟ้าใสตอบรถฟ้าใสบอกว่า To be honest, when I was a kid, I thought it's my parents stay with me. When I look at other couple, when I look อะไรเงี้ยตอบใช่ไหม
เออ
เราบอกว่าแม่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้อง sacrifice จะต้องเสียสละเพื่อตัวเองเสียสละบางอย่างเพื่อให้ลูกเนี่ยได้เอ่อ fulfill of the family
อืม
ที่ที่ให้ลูกดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อ
พอใส่ตอบเลิศ ต้นปลายจบขยี้เลิศเพชรแล้วก่อนสามสิบเป้งด้วยนะจะบอกให้
เออ อืม
เห็นไหม
เพราะฉันคือคนไทยแปลว่าไหนว่าอิสระ เอา leader today doing enough
อืม
ต้องมาคืออะไรวะ
ก็อันนี้ไงเอาของตุนสี่ไง our our leader today something enough
ไม่ใช่
ทำไม
ลินอา
ไม่แต่ฟ้าใสตอบรถไงปีที่แล้วจำได้ไหมเธอจำได้ไหม
ส่งวีน่าจัง อือหือ อือหืออือหือ
อือหือ
อือหือก็เลยเป็นไวรัลเหรอ
ใช่เป็นไวรัลนะเธอ
ไม่ฉันคิดว่าแบบว่าฉันคิดฉันไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันขึ้นแบบคนเป็นกระแสดังมากอะไม่รู้เพราะอะไรหลายอย่างเนาะ
ใช่หลายอย่าง
อืม เพราะใส่เป็นคนเดียวที่ตอบในมุมของผู้หญิงผู้หญิงต้องอยู่เพื่อลูก
อือหืออือหือ ถูกต้อง
อาร์ตี้คีย์เวิร์ดทัวร์ลง
นั่นแหละ ก็ ก็เออไม่ย้อนกลับไปดูอแมนด้า โกลเด้นเทล่าน่ะเธอเธอว่าโอเคไหมหรือว่าดีได้อีก
ดีได้อีกอืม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 
เห็นไหมเห็นไหมก็คือก็คือสิ่งที่เมื่อคืออแมนด้ามีทุนอยู่แล้วก็คือเป็น native
อืม
แต่ว่าก็ต้องใส่ข้อมูลให้มหาศาลเลยแต่ไม่ต้องกลัวเออกระซิบมาว่าเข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 ากระซิบมาบอกว่า
อืม
จะมีจะมีทีมที่ดีเลยนะมา train ให้
อืม อืมทันไหมอ่ะ
ทันสิ เมาได้ไหมวะเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าเขาบอกว่าเป็นทีมจากเซาท์แอฟริกาเลยนะคนที่ train คนที่
จริงเหรอ
train ให้หมอกินเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
แต่หมอกินตอบสั้นมากเลยนะ
Throughout my life throughout my life
เออ
we all want to be loved. We all want to be loved.
Love to be treated or something อะไรก็รู้จำไม่ได้
อืม and we all need to be treated that way.
อื ม
Thank you สะบัดบ๊อบไปเลยจบ เอาเร็วๆขอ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 แคทขอแคทก่อนเร็วแคทหน่อย
โนจำไม่ได้แล้วพี่อาร์จริงจำไม่ได้จำไม่ได้
อย่ามาขอแคทก่อนเร็วๆ
นะ
I work a lot เอาเท่าที่ได้อะพูดได้ได้เร็วๆโปนทำ
โอ้ยจำไม่ได้ นี่ไงเก่งมาก
อ่ะ
สวยมากไม่เอา
เอาเร็ว
รับ บทนะ
I work a lot at the uh slum Tondo Manila and the life there very sad and poor.
And the life there เมาเถอะ
เร็วๆปูนจะต่อแล้วจะเมาส์ให้ฟังแล้วก็อะไรต่อบอกว่า
เขาบอกเมาเถอะ จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆต้องฝึกเดี๋ยว ให้วันหนึ่ง
and I always taught to myself that to look for the beauty in it เร็ว
To look in the beauty of the face of the children and to be grateful
and to be graceful อันนี้แล้วไงต่อ
จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆก็เมาเถอะ
อะไร negative จะมาดันแด
รับ
face จบ
รับรับบทเด็กสลัม
อืมนั่นแหละ
อืม คำถาม เอ็ม ยู เกี่ยวกับ President เหมือนเคนยาสองพันสิบหกแน่เลย
ไม่แต่ว่า Miss ยู เอส เอ นะคำถามมันไม่ไม่ค่อยได้ยากและมี keyword ด้วย
อืม
มีมี final เขาเขาเขาใช้คำว่า final statement แต่ว่าอาร์ตี้ว่า Miss Universe ปีเนี้ย ฉันว่าฉันว่าก็น่าจะเอาเอาการเอางานอยู่ เพราะว่าถ้าคำถามมันง่ายไปอ่ะ มันจะทำให้ นี่ไงตุนสีพิมพ์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟัง อ่าเอามาอ่ะพูดเอาไหมพูดเอาไหมเอาสักหน่อยไหมเร็วๆอ่ะ
อืม อืม
one two three
ไม่เอา
Philippines you up
ไม่เอาจ้า
ไอ้มันปูมันหน้าใหญ่ อ่ะ
ไม่เอาวีนาไปมิสดีว่าแล้วมงอินเดียขึ้นมาจะสะใจมาก อย่าหยุดเมาส์จนกว่าแม่จะมา แม่
อืมนั่นแหละอ่ะ
ไป
ก็จะบอกว่าอแมนด้าก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับ ฝึกเอ่อ ฝึกตอบคำถามเยอะๆตอบให้ปังให้ขาดเลยแล้วคิดว่ามงถามว่ามีสิทธิ์มงไหมก็มีสิทธิ์มงนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์มง มีสิทธิ์มงได้อยู่แล้ว
อืม
ค่า ยู เอส เอ ให้ได้แค่นั้นก็พอนะ ก่อนไปเร็วๆขอหน่อยปูเร็วๆทำให้หน่อยทำให้แฟนๆหน่อยเลยเพราะเขาติดใจมาก
อืม
อ่ะ
อ่ะ
Philippines you are first how do you apply your reign when you become Miss Universe
I work a lot on Slum Tondo Manila
เอาดีๆ เอา เสียงด้วย
and the life Manila and the life there is very poor.
เอาใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
I work a lot in Slum Tondo Manila and the life there is very poor and, and very sad and I always taught myself to look for the beauty in it, to look for to look in the beauty of faces of children and to be grateful. แค่นี้
ไปแค่นี้แหละ ไปไร้สาระมากเลย
ปูนบ่ได้เลย
เห็นไหมไม่ได้เรื่องเลยวันเนี้ย
<laughs> ตกรอบ
อือฮึเอาเอาของตุนสี่ไหม
ไม่ <laughs> ไม่ค่อยชอบการตอบคำถามมิสซีปีนี้เลย มันดูรวบตึงมาก
อืม
ตุบอืม
หนึ่งอาร์ตี้ว่ามองว่าเขาต้องการผิวสีแล้วต้องการคนสวย
อืม
เขาก็เลยได้ไป อือฮึ
อาร์ตี้ดูกล่องจดหมายที่บ้านด้วยนะเผื่อมีหมายสาร
ไม่มีเราก็จะมาได้เธอต้องตึกสแตมเยอะแล้วมันจะลงมามันมันใช้เวลาเยอะเขาจะส่งเขาเขาเขาจะส่งมาเรื่องอะไรอะบอกหน่อยหมายสารอะฉันน่ะต้องส่งไปไม่ใช่เขา
ท็อปแปดสิบแปด อุ้ยส่งเขาไปทำไมอ่ะ
หมายถึงคนที่บอกว่าฉันตัดต่อรูปอะ
แต่ต่อรูปอะไร
ตัดต่อตัดต่อตัดต่อแชทคือกูว่างมากต้องมานั่งตัดต่อแชทหมายการ
เอาที่เขาส่งที่เขาส่งมา
อ่ะหน่อยต้องหน่อยเร็วตุนสีว่าไง
จำไม่ได้ทำไมไม่บอกกันทำไมไม่เตรียมกันมาก่อนล่ะ
เอาเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย
ไม่ได้เลยจำไม่ได้เลย
จำใครได้บ้างเร็วๆสักคนหนึ่งเอาง่ายๆดีกว่าสักคนได้ไหมเร็วๆ
จำไม่ได้เลย มิสปรบมือพักเห็นไหมถ้าเราตอบไปแบบเมื่อกี้เราเราต้องไปปรบ
อืม เห็นไหม
มือหุยแรงมาก
อือฮึ
มาไม่ทันส่ง ยู พี เอส มา
เรียกจะพยายามไปเถอะไปวันนี้เมาส์มอยแค่นี้พอก่อนนะฮะ
แต่ทำไม กรุบกริบขำ
โอเคผมขำนะที่จะเอาคลิปลง YouTube นะขอบคุณมากที่มาดูนะครับ นี่คือรายการ Drama หน้าเฟซถามจริงได้อะไรบ้างวันนี้ <laughs> Well, Steve, I think
<laughs>
Thank you, Steve.
ๆอธิบายเนี่ยอธิบายเรื่องตัดต่อ
<laughs> เอาเอาอันนี้ดีกว่าอาเดมี่ดีกว่า You know what, Steve? <laughs>
อะไร
You know what, Steve? I work seven days a week and I don't have time to edit uh, somebody uh, capture online. Um, somebody cap, I don't have time to do that. Thank you.
เออย้อนหลังนะ
เอาเราอยากให้เมาส์เลยต่อเร็วเมาส์มาเร็ว
เอา ฮาฮาผ่อนคลายได้หัวเราะ เขาบอกนี่ไงติติวคำถามเลยถ้าเกิดเจอคำนี้แล้วตอบว่าอะไร
คลิปหน้าจะเป็นเรื่องติวคำถามดีกว่า
อืม
ติวคำถามดีกว่า Why do you think we should have a king?
แล้ว top สิบหกดีกว่า
ฮะ
top สิบหก <laughs> มีคนถามเมื่อไหร่
ไม่เอาเร็ว
Black Hole จะมา
รอ YouTube แล้วก็รอเพื่อนๆด้วยเพราะเพื่อนๆก็โดนอุ้ยล่าสุดเพื่อนบางคนโดนไปเดทกับผู้ชายแล้วโดนไปหมกป่าอยู่ข้างถังขยะเธอต้องรอก่อนรอก่อนนะคะ
อืม เออเออเออ
รอก่อนนะฮะรอก่อนนะ
รวบรวมม็อบ เอส ซี บี
อืมไปไปเถอะเธอ
มาทันไหม I'm Thai because I was born in Thai.
เอาใหม่สิ
<laughs> I think social movement in our time. Social movement
อือฮึ
อืม รวบรวมคำถามเร็ว
I got cut
เมาเรื่องเกเกเกย์ ทำไมชอบไฮฟันไฮฟันคืออะไรวะ
ไม่รู้จัก
อ๋อไฮไง
อือฮึ อือฮึ
เมามาหมกป่า วันนี้คอยดูข่าวม็อบต่อวันนี้น่ากลัวเดี๋ยวก่อนฉันอยากรู้ว่าเขามีม็อบกันทุกวันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
เอาเล่ามาเธอสรุปข่าวม็อบเกิดอะไรขึ้นอาร์ตี้ไม่รู้
อืม ข้างถังขยะเป็นศพไหมไม่เป็นค่ะแต่ว่ากลับมานางร้องไห้เลยนะ
ไม่เป็นแต่ว่า ก็เดี๋ยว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 เล่าให้
อืม เออเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังดีกว่าเนี่ย
อ่ะเล่ามา
เออ คือนางนางไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนซันมาชื่อบีไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วเมาแล้วตัวเองเป็นคนเมาเรือนไง
อืม อืม อืม
เมาแล้วโวยวายเมาแล้วอ้วกเมาแล้วแบบอยากทำอะไรก็ทำอ่ะจำไว้เลยนะก็เลย
อืม อืม
แล้วก็อะไรวะ
อืม
อ่าแล้วก็เมาสรุปว่ากินเหล้าเสร็จเดินออกมาจากแล้วก็เรียก Uber กลับบ้าน
อืม
เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เรียกกลับบ้านก็กลับกันหมดก็ไปไปแวะแวะแวะรอบพอขึ้นไปแป๊บหนึ่งจะอ้วก นางตัวนางนางบีจะอ้วก
วาย
อืมแล้วอุ้มก็บอกว่าจอดจอดลงให้ต้องไปอ้วกนะอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วสรุปว่าก็ทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกันแล้วก็โดนตบหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เรื่องอืมไม่รู้เพื่อนทำอะไรมั่งสรุปว่า
โอ้
Uber เปิดประตูลากนางลงไปคนเดียว และเพื่อนก็ไม่ยอมออกไปช่วย
อืม อืม
คือเพื่อนก็ไม่ไม่รู้หรือหรือว่าเมากันหมดก็ไม่รู้อะแล้วก็กลับไป
อืม อืม
นางก็นางก็ลงไปข้างล่างเสร็จโทรศัพท์ไม่ได้ไม่มีไม่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อันนี้คือเรื่องจริง
อืมอันนี้คือเรื่องจริงนะ น้องคนหนึ่ง
อืม
น่ากลัวนะที่เนี้ย
ไม่สามารถไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้ว ก็คือนอนอยู่ตรงนั้นเลย
อืม อืม
สะดุ้งตื่นรู้ตัวอีกทีนึง สะดุ้งตื่นมากลางดึกรู้รู้ไหมว่าเป็นยังไง
เป็นไง
มีคนเอามือมาดันหน้าอย่างเงี้ยดันหน้าเหมือนไม่รู้จะทำอะไรนางแล้วนางก็บอกนางไม่ไหว กลางถนนเลย แบบ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาเขาข่มเออเขาข่มขืนเขาข่มขืนเนี่ยก็เดี๋ยววัน
โอ้ยเรื่องนี้ต้องคุยกับมันต้องคุยกับมันหน่อยต้องได้มาคุยหน่อยต้องได้มาคุยหน่อย
Thanksgiving เราไป
อืมต้องคุยกับมันหน่อย
ไม่รู้ว่าเขาข่มขืนหรือว่าเขาขโมยตังค์หรือว่าเขาแบบเขาทำลายร่าง
อืม น่ากลัวนะ
พี่อาร์ตกลางถนนแต่ว่ามันเป็นถนนที่แบบเป็นถนนสี่อ่ะมันไม่มีคน
อืมต้องคุยกับมันหน่อย
แล้วก็เออแล้วก็แล้วก็นางก็แบบว่านางแบบนางไม่ไหวอ่ะนางก็เลยแบบว่าหลับก็เลยยอมสมยอมไป สุดตื่นมาอีกทีแปดโมงเช้าแล้วนอนกลางถนนแปดโมงเช้าถนนสี่ดาวทาวอ่ะ
เมา ถ้าใครอยากฟังต่อเดี๋ยวอาร์ตมาเล่าให้ฟังต่อในใน YouTube นะครับ
อืม
วันนี้ที่ลาไปก่อน
ผู้ชายเอาพูดเป็นเกย์
อืมใช่
ไป
บอกวันนี้ขอบคุณที่มาดูนะครับ Drama หน้าเฟซหวังว่าสนุกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
เดี๋ยวช็อตไปปูน
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหนึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณอย่างใจจริงที่อุตส่าห์เข้ามาดูอาร์ตี้ไลฟ์กับน้องปูนเดี๋ยวอาร์ตี้จะเอาคลิปไปโพสต์ลง YouTube วันนี้ลาไปก่อนทำงานอย่างมีความสุขกินข้าวเที่ยงอย่างมีความสุขสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปนอนก่อนเธอสองสองสามวันนี้ busy มากเพราะว่าเป็นวัน Thanksgiving ไงต้องมานอนเอาแรงก่อนเพราะพรุ่งนี้ทำงานทั้งวันแล้ววันพฤหัสถึงจะหยุดแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวหมูกระทะสวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย บายบายลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าใครอยากฟังอีกเดี๋ยวไปรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วให้แล้วให้น้องน้องเบนมาเล่าให้ฟัง สนุก อันนี้ลาไปก่อนขออนุญาตปิดไลฟ์สวัสดีครับ